สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้หมอนทองมาแจ้งข่าวดีนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย กดกระดิ่งติดตามให้กับช่องหมอนทองด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ เคล็ดลับใหม่ๆนะคะ มาฝากกันนะคะสำหรับข่าวดีที่หมอนจะมาแจ้งให้ทราบในวันนี้นะคะ นั่นก็คือ คนไหนลูกค้าคนใดที่ใช้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ในเครือข่ายของ NT Mobile ทั้งระบบรายเดือนและระบบเติมเงินนะคะ ตอนนี้ นะคะทางบริษัท NT เนี่ยเขาให้สิทธิ์โทรฟรี ส่งข้อความ SMS ฟรี และใช้บริการอินเทอร์เน็ตฟรีนะคะ ต้อนรับปีใหม่เลยระหว่างวันที่ 31 ธันวาคม 2566 ตั้งแต่เวลา 01:01 น.นะคะ ถึงวันที่ 1 มกราคม 2567 เวลา 5 ทุ่ม 59 นาทีนะคะ แต่เราจะต้องกดจองสิทธิ์หรือรับ ของขวัญก่อนนะคะ ผ่านระบบ ข้อความโดยให้เรากดรหัสนะคะ กดรหัสนี้นะคะ ดอกจัน 9020 ดอกจัน 67 สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก เริ่มกดได้เลยนะคะ ตั้งแต่วันที่ 25 นะคะ เป็นต้นไปนะคะ จนถึงวันที่ 30 ธันวา เวลา 6 โมงเย็นนะคะ เท่านั้น ถ้านอกเหนือจากเวลานี้ คุณจะไม่ได้รับสิทธิ์แล้วนะคะ แล้วก็รับสิทธิ์ได้เพียง 1 เลขหมายต่อ 1 สิทธิ์เท่านั้น ถือว่าโอเคนะคะ เน็ตฟรี โทรฟรี SMS ฟรี ทั้งรายเดือนและเติมเงิน แต่ต้องกดสิทธิ์ก่อน รับสิทธิ์ตั้งแต่วันนี้จนถึง 30 ธันวา 6 โมงเย็นนะคะ คุณจะสามารถใช้งานได้ 1 วันฟรีๆเลยไม่เสียค่าบริการเลย โทรก็ฟรีด้วย นะคะ อย่าลืมพลาด อย่าพลาดนะคะ แล้วก็กดรับสิทธิ์กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรเด็ดๆหมอนนำมาฝากนะคะ สวัสดีค่ะ